สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เพจให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์กรณีเรื่อง ผัวฆ่าชู้เมียฆ่า ผัวเก่าอะไรต่างๆมากมายนะคดีที่ว่าเมียมีชู้ผัว มีเมียน้อย นะครับทุกวันนี้ตัดสินกันด้วยศาลเตี้ยโดยการ ฆ่ากันตายหรือทำร้ายร่างกายนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องของความขาดสติ เมื่อท่านฆ่าผู้อื่นตายท่านก็ต้องติดคุกติดตารางทางออกของการนอกใจคู่สมรส ก็คือการใช้สิทธิทางศาลครับ ท่านไปรวบรวมพยานหลักฐานมาให้เพียงพอแล้วก็ฟ้องศาล ศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงเมื่อเร็วๆนี้ผมก็มีคดีฟ้องชู้ ที่ศาลเยาวชนนะครับนะ นะครับเมื่อขึ้นศาลแล้วเนี่ยนะถ้าจำเลยทำผิดจริงจำเลยรับสารภาพศาลก็พิพากษาว่าเป็นเมียน้อยหรือเป็นชู้กับเมียชาวบ้านแล้วก็มีคำพิพากษาให้ใช้เงินค่าเสียหายหรือค่าทดแทน ใช้สิทธิ์ทางศาลยุติธรรมดีกว่าศาลเตี้ยนะครับ เพราะว่า นะถ้าคุณไปฆ่าเขาตายคุณก็ต้องติดคุกติดตารางมันไม่คุ้มกันนะครับ โทสะโมหะอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะสติสตินะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับเพจทนายคลายทุกข์ นะครับให้ความรู้โดยทนายความตัวจริงทนายเดชานะครับสวัสดีครับ